สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com นะครับวันนี้เรามาในหมวดของลำโพงนะครับเป็น Sound NUBWO นะครับ NS-09 นะครับเป็นลำโพงตั้งโต๊ะที่มีคุณภาพอีกตัวหนึ่งเลยที่เราอยากจะนำเสนอนะครับผมโอเคดีไซน์นะครับตัวนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยสวยมากๆนะครับมีไฟให้ด้วยซึ่งลำโพงตั้งโต๊ะส่วนมากหาไม่ค่อยได้นะครับมีไฟแต่ตัวนี้มีไฟให้สวยด้วยนะครับเสียงใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับลักษณะของสินค้าด้านในจะเป็นอย่างไรจะโอเคไหมสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ NUBWO NS-09 นะครับเป็นลำโพงตั้งโต๊ะนะครับเป็นยังไงกันบ้างดูแค่ดีไซน์ไกลๆยังสวยขนาดนี้ดูกันใกล้ๆนะครับลักษณะก็ประมาณนี้นะครับผม นี่นะฮะ เว้านะครับมีรอยเว้าตรงนี้ลงมานะครับ ออกแนวแบบ Star Wars อะไรอย่างนี้ Star Trek อะไรอย่างนี้นะครับสวยนะฮะรูปทรงมันนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมียางตรงนี้กันลื่นนะฮะ นี่นะครับข้างๆด้านหน้าตรงนี้สไตล์หมาป่าก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ ฟังได้ชัดเจนนะฮะโอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของไฟนะครับตัวนี้จะมี2สีนะครับคือสีฟ้ากับสีเขียวเป็นเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเขียวเข้มแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับจากที่ผมสังเกตดูนะมันจะเปลี่ยนเนี่ยสังเกตนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะตัวไฟซึ่งหาได้ยากนะครับสำหรับ ตั้งโต๊ะแล้วมีไฟแบบนี้นะครับซึ่งสีสวยในระดับหนึ่งเลยเวลาปิดไฟอย่างนี้นะครับสมมติใครเวลานั่งเล่นตอนกลางคืนนะครับปิดไฟก็จะเห็นได้ชัดนะครับผมวัสดุนะครับเดี๋ยวเราจะโชว์พอร์ตกันตรงนี้เป็นพอร์ต volume นะครับพอร์ต volume เชื่อมไปที่ พอร์ต USB นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ พอร์ต USB ก็เป็น 2.0 นะครับแล้วก็แจ็คเป็น 3.5 มิลนะครับดูกันชัดๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับพอร์ต volume ก็ประมาณนี้นะครับเพิ่มลดได้ตัวนี้ไม่มี sub bass นะครับก็คือมีแค่ volume เสียงกลางเสียงแหลมอย่างเดียวนะครับโอเค ดูสรรพคุณกันเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของมันเลยครับว่าจะเสียงดีขนาดไหนฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับว่าเสียงจะโอเคอย่างที่ผมบอกไหมนะฮะ เปิดเบาๆก็ได้นะครับคลอๆไปนะครับสำหรับใครที่ นั่งอยู่บนโต๊ะอยากฟังเพลงชิวๆสบายเลยนะครับ โอเคฮะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่เท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งแต่ 60 เฮิรตซ์นะครับ จนถึง 18,000 เฮิรตซ์นะครับ ก็ถ้าเป็นตัวที่มี sub bass ด้วยเขาก็จะลงไปถึง 20 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้อยู่แค่ 60 เพราะว่าเบสก็ลงไม่ค่อยได้ต่ำมากนะครับ เพราะว่ามีแค่ ตัวกลางกับตัวแหลมนะครับที่เป็นหลักของเขา เอาไว้ฟังเพลงชิลๆครับ ถ้าใครจะไปใช้ระดับสตูดิโอก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ แต่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แต่ลำบากนิดนึงในการปรับนะครับ แล้วก็ฟังเสียงโอเคแล้วนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมเข้าไปแวะชมนะครับในเว็บ ok2home ของเราเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ติดต่อได้นะครับทาง Facebook แล้วก็ Line นะครับ และอย่าลืมนะครับเรามีบริการส่ง แล้วเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ ใครสั่งสินค้ากับเรานะเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ด้วยสุดท้ายนะครับ ฝากด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ